June thirtieth, two thousand thirteen
เมื่อกี้มันเมืองอะไรวะอะไรอะไรช้างช้าง
อะไรไชน่าอะไรสักอย่าง อ่านชื่อเมืองไม่ทันเหมือนกัน
We just entered Chinese airspace.
Good.
ดี
อะไรวะ
<laughs>
อะไรก่อนหน้านั้นล่ะ
กูไม่กูอ่านไม่ทัน
How you holding up?
มึงเป็นไงบ้างอะ
Why didn't you turn me in?
เมนกูมา
I could have cleared your name.
ไม่ใช่แล้วโว้ย
Maybe, but
กูไม่ ส่งมอบตัวมึงหรอกแน่ๆ
wouldn't stop Simmons. Besides, you're starting to grow me a little bit.
อืม
โอ้ยเฮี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 ย เครื่องบินเครื่องบินหรือรถบัม
โอ้เยี่ยม กูไม่รู้ โอเคเราขึ้นไปเช็คกันแล้วนะครับว่าแม่งมีอะไร ไม่มีอะไรหรือแม่งมีอะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีเลยตั้งแต่คนขับ
อ้า ไม่
Elena.
มีแล้วมีแล้วโอ้โห โอ้โห
แมว
แมวพ่อมึง นี่มันเบน
สิว
ไม่ใช่
You don't suppose I think I can fly a plane, do you?
No definitely not
สิวอีกแล้ว
กูลืมไปหมดแล้วนะเนี่ยว่าต้องสู้มันยังไงเนี่ย โอเคสวัสดีครับพวกผมเป็นลูเฟนและ
We have a problem.
ชี้ครับผม
กับ Let's Let Evil Will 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 สี่หนึ่ง
What? Into the same kind of monster we saw back
วัก
สี่หนึ่ง สู้มันไงวะลืมแล้ว
All right, hold on.
ยิงหัวแม่งยิงหัวแม่ง
I'm looking something up.
ยิงหัวแม่งยิงหัวสัตว์ยิงหัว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 
อืมอ่ะ reload reload โอเคแล้วหลังจากที่เราได้เข้ามายัง
หัว
ชั้นบรรยากาศของประเทศจีนนะครับ
เฮ้ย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 
เราก็ค้นพบว่า นักบินของเราสลบไปแล้ว และมีตัวเฮียนี้มาบินเครื่องบินให้เราแทน ซึ่งกูว่า มันจะแดกหัวกูก่อนที่จะบินเครื่องบินให้กูแน่ๆเลย อืมอืมอืม อืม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 เออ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 เพราะงั้นเราต้องฆ่ามันเลย เฮ้ยกูลืมไปว่าถ้าต่อย แก๊สมันจะพ่นใส่หน้ากู
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ยะเออเออเออโอ้ยเต็มหน้ากูเลย อืมเฮ้ย
เฮ้ย มันไปอุ้ย ห้อง
Damn it!
โดดลงไปแล้ว
Damn it
กระสุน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 
โอเค
แหกแหก
Leon, Helena, do you read me?
เออกูได้ยินฮันนิแกนว่าไง
มึงอ่านกูออกไหม
Something wrong with the pressure bulkhead.
ไม่ใช่
Get to the tail of the plane. Find out what's wrong.
โอเค I'm going
ไอ้เหี้ยจะตายห่าอยู่แล้วให้กูเดินอยู่ได้เอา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 พอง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 
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จริงๆแล้วเป็นคลิปที่ผมทำหายไปหมายถึงทำ footage หายไปผมเลยต้องมาเล่นใหม่กับคุณคิโยชิเพราะงั้นผมอาจจะดูรู้เรื่องกว่าเดิมนิดนึงแต่
แย่มากไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ก็ก็ก็นิดนึงแหละไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่องบ้าบอคอแตกอะไรเยอะขนาดนี้
Everyone calm down. Get in your seats and stay there.
ทุกคนนั่งไว้
โอ้
แล้วเดี๋ยวทุกคน ก็นั่งไว้เถอะ <laughs> กูบอกให้มึงคาดเข็มขัด
มี herb ตรงนี้
ไหน เฮ้ยปิดเดี๋ยว โอ้ยกูมีอะไรบ้างวะเนี่ยกูลืมไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้โอ้ยมีกระสุนตรงนี้เฮียเฮียโอ้ยกระสุนโอ้ย
ไหนมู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 อิด
มันอยู่อีกด้านหนึ่งอะ
fuck
ว่าย้อนถุยมึงต้องย้อนไปเฮ้ยเฮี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 ยโอ้ยล้มเลย
โอ้ I think we should go now
มันต้องรีบไปเปล่าวะ
เออ
จำไม่ได้
ฮันนี่แกเพิ่งบอกอยู่ว่าให้รีบไปไม่ใช่เหรอ
เฮียจะเก็บของ
นี่มัน
มี herb ด้วย
อ่ะ ก็ได้เราเดินเก็บของก็ได้ โอเค แล้วเราก็ค้นพบว่าเราผ่านตู้ชั้นหนังสือเพียบเลยเอ้ยไม่ใช่นี่มัน ที่เก็บกระเป๋า กูถึงแล้วนะ
กูรู้สึกอยากอ้วก
กูเข้าใจความรู้สึกมึงแต่มึงใจเย็นๆไว้ก่อน
ไอ้เหี้ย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 
รู้สึกเหมือน
เอ็ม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 ยิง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 
อ่ะ skill point รู้สึกเหมือน screen resolution กูจะผิดด้วยแหละแต่ช่างมันก่อนแล้วกัน หรือไม่ควรช่างมันวะ
ไม่รู้เว้ย
แป๊บหนึ่ง change graphics ก็ถูกกันนี่หว่า ทำไมมันดู zoom in zoom in แปลกๆ
หมาโอ้โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอาเอาเอาลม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 
โอ้ เอาหน้าขมำพื้นอีกอะ
อ้าวแย่งกูอีก
อืม อืมเอ๊ะยะอือจะอี มา Come on baby
แมวแมวแมว
แล้วมึงหายไปไหนวะ
กูเข้ามาแล้ว
โอเค เออ แล้วหลังจากนี้เราก็อยู่ที่ท้ายเรือนะเออท้ายเครื่องบินนะครับ
เรือบิน
แล้วเราก็ค้นพบว่ามีแก๊สรั่วรั่วรั่วแต่ทำลายกูกูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย หมุน
หมุนดิหมุนหมุนหมุนเราต้องหมุนสองคนด้วย
เออ มันหนักมากนะครับ
อือ
แล้วเราก็จะทำการควบคุมแรงดันอากาศภายในเครื่องบินทำให้เครื่องบินกลับมาปกตินะครับ เย้
จริงปะ
มันกลับมาปกติ แล้ว
I think we made it in time.
จริงปะ
Yes we made it in time.
อุ้ยมาแล้ว
No กูบอกว่า made it in time ไม่ใช่ ต้อนรับมึง
ไอ้แงะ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 พ่อมึงตาย
โอ้โอ้โอ้แก๊ส เปิด เปิดแล้วเปิด
We need to open the hatch!
เอ้ย
เฮ้ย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 หายแล้ว
เฮ้ยรอกูก่อนแป๊บนึง No
เฮ้ยสลัดดูพอดี
เปิดแล้ว อ้าวอยู่ดีๆ
โอ้ no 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 ไปนู่นแล้ว
มึงก็ล้ม อ่ะกิ่งกิ่ง
ข้าจะบินได้
อย่าพึ่ง ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ไอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> มันตลกที่อะไรรู้ไหมครับ เทปก่อนเป็นผมตาย แต่เทปนี้คุณตาย เอาใหม่ มาบิน ลงไป เฮือ จับไว้
ขึ้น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 
เฮ
เงียบ้
ย
เงียบ
เมาส์กูกดไม่ไป
เงียบ
เฮ้ย
แม่
น้องกอง น้องกองอย่าหล่นไปอีกนะ
โอ้ยหัวจมเข้าไปในท้ายเครื่อง
เอาเทปนี้คุณถึงก่อนวะโอเค แต่หลังจากนี้เราก็ปลอดภัยแล้วนะครับเราได้ทำการโยน อีตัว
The plane's gaining altitude. Get to the cockpit.
โอเคกูต้องไปปรับ <laughs> กูต้องไปปรับ ระดับ latitude ของเครื่องบิน ก่อนนะครับ เกมนี้แม่งไม่เปิดเวลาให้กูพูดอะไรเลยเอาจริงๆแม่งมีแต่ action action เต็มไปหมดเลย
โอ้โหใครฉีดใบก้อน
อ้าไบคอน ไม่ได้นะครับอย่าทำลายแบรนด์คนอื่นโอเค
<laughs> ต้องเซ็นเซอร์วะ
อืมไม่รู้อ่ะ แต่กูเก็บกระสุนไม่ได้ทำไม
มึงเมา โอ้ยเฮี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 ย
อืม กระสุนหายไปแล้ว
God damn it, we were too late.
สุนกิ้งกันแล้ว โอ้ยเฮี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 ยมาอีกแล้วโอ้โห
Fucking We are never too late โอ้ยเฮีย มึงอะทุเรศ กูมายืน reload หน้าซอมบี้โคตรเท่เลย
เมื่อกี้กระสุนอยู่ตรงไหนวะกูไม่ได้เก็บไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
Hello girl girl เธอกินของเธอกินอาหารบนเครื่องบินเยอะไปนะ girl แล้วยังไงต่อวะไปทางไหนนะเฮ้ย
ขึ้นไปตรงห้องตรงนู้นดิไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยมึน กูอยู่นี้
นี่ตรงนี้นี่
อ๋อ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 มันโดนบัง
มานี่มานี่
เออขอบคุณ Hello
โอ้ยเย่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 โอ้โอ้โอ้
anybody โอ้หลังกูกูขอตังค่านวดหลังจบ mission นี้ด้วย
This is why I can never sleep on planes.
เวอร์ไป
เออกูไม่เคยนอนได้บนเครื่องบินเฮ้ยเฮ้ยว้ายกิ๊กตกบันได
ผม ผมผมเพิ่งเห็น
เออ
emblem สีฟ้าใหม่อีกอันตรงนี้อ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยซองเนี่ยเล็กๆเลยเห็นปะ
อืมมึงเอ้ย
ยิงไม่โดนคอ
ซอมบี้ซอมบี้โดนบันไดเหยียบไม่โอ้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 ยมีแก๊สอะไรไม่รู้วู้ฮู้เอ่อเราไงต่อวะโอเคต้องปรับเครื่องปรับเครื่อง
Jesus Christ, how much worse can this get?
ปีกซ้าย I don't know.
When you open the hatch, you destabilize the plane by letting the pressure out.
Oh shit.
Leon, you're gonna need to take the controls.
What?
I was afraid you were gonna say that.
<laughs>
Fucking shit. No. กู prefer shooting zombie.
คือกูพูดตรงๆนะ
อ่ะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่มึงขับรถ
I'll fly.
คว่ำตั้งแต่ chapter หนึ่งกูไม่กูไม่มั่นใจมึงอีกเลย
You do something about it.
เออ
Okay, first, switch off the autopilot to restore manual control.
ยังไงวะ
Press the third button in the fourth row of the upper panel.
เอ้ย หนึ่งสอง
Okay, now pull the lever on the right-hand side.
On the right hand side ดึงเฮ้ยดึงสิดึง ดึง
This is harder than it sounds. Come on. Pull up.
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเฉิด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 
แล้วไงแล้วไงฮันนี่แกนฮันนี่แกนพูดสิฮันนี่แกน
Leon, pull the throttle! Pull up!
How many levers does it take to fly this thing?
How เอ้ย
Come on. Almost there.
เครื่องตกโอ้ย
เออเอาดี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 เฮียมาแล้วตกแล้วตกแล้วแอนแอนโอ้
เหี้ย เฮ้นั่นมันนั่งวง
ย
ท่าบินกูเท่ไปละ
landing อย่างสวยงาม
แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราปลอดภัย
เพราะ เพราะลีออนคนเดียวที่ทำให้จีนลาบเป็นหน้ากอง
<laughs> โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนี้จะเป็นช็อตที่เราจะต้องเล่นกันสี่คน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอจ้ำไปยัง footage เก่าที่ผมพอจะกู้กลับมาได้ก่อนแล้วกันครับ แต่ตอนนี้ดู ซี จี ไปก่อน
Leon?
ทำเครื่องบินตกยังมาเดินเชิดหน้าชูตา
Sherry?
มีคนเห็นกูด้วยนะ
What are you doing here?
ฮะ
I'm on protective detail.
นี่เชอรี่เหรอ
Yeah. I heard you became an agent.
เชอรี่ไหนวะ
Why are you here?
เชอรี่ภาคสอง
I'm tracking the man behind all this.
ไง
Chief Security Advisor Simmons.
กู กูกูไม่รู้ กูไม่เคยเล่นภาคสอง
What?
เชอรี่ภาค สองอะ ไอเด็กโง่ที่
There must be some sort of mistake.
จะเดินโดนซอมบี้แดกอะ
I report to Simmons.
He's your supervisor?
ฮะ
We're on our way to meet with him right now.
อะไรอะไรอะไรซูเปอร์เรนเจอร์
Where is he?
Supervisor ผู้ดูแล ซิมอนเป็นผู้ดูแล เชอรี่เหรอ
I need to know.
Jake!
เฮ้ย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 ไอสัตว์หึงเดี๋ยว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 
แอะ
ให้มันรู้ว่าของใครของใครเดี๋ยว
Let me handle this.
ให้กูจัดการ
But your orders were to avoid contact with anyone.
Leon's not just anyone. He saved my life back in Raccoon City.
ใช่แล้วแหละ
Fair enough.
เชอรี่ภาคสอง
โอ้เหมียวเหมียว
อ่ะ เอ้ย
Look out!
มองออกไป
มองไปข้างนอก
โอ้โหเหี้ย
นี่มันระเบิดรุ่นไหนกัน
ถ้าโดนนี่มีตายอ่ะ
Leon, the plane!
Him again? Friend of yours? More like an ex-girlfriend.
เพื่อนมึงเหรอ
Guy doesn't know when to quit.
ยิ่งกว่าแฟนเก่าอีก
อ่าแล้วครับ
Welcome to the club. You get used to it.
Watch out for his arm!
โอ
เยี่ยม
เฮ้ยขึ้นครบ
เคครับชื่อครบยัง
Got it!
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
Got it <laughs> โอเค แล้วบอสตัวนี้เราฆ่าไงวะ เดี๋ยว
เฮ้ยใครมากดเคนตรงนี้หน่อย
ไหน
นี่นี่กูกดเองได้นี่หว่า
อ้าว
ตะกี้กูกดไม่ได้มันก็งงเหมือนกัน
ทางแก๊ส <laughs> ไม่เตือนกูเลย
แบบสาว
ตกใจ
ขึ้นเลย
ๆไม่รู้เราเก็บของก่อนเรางก
ซิล ซิลหลังซิล
อยู่ไหนวะ โอ้โห
หนุ่มๆสู้ๆนะ
โอเค มันยิงธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ลงไปเลี้ยว
Come on baby
ข้างบนมีของ
Come on He's behind you Violetta
เฮ้ยเรา
ว้ายเขินจัง
<laughs>
ท้องมันท้องมัน
เห่าอะไรมึง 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 เดี๋ยว
ใช่แล้วลืมเราลืมนี่ไปได้ยังไง บึ้ม
ปาระเบิดเลยเหรอ
เออว่ะ
อ่าใช่ของเชอรี่มีอืม
เจ็
อืม
ด ต้องของเชอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไปฝั่งนู้นแล้วอะ
ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
กูต้องซ่อมรถกับมึงใช่ไหม
อ่ะ
Move it
Take it from us. This guy is indestructible.
ไปไหนล่ะ
Get the hell out of here.
มา
เฮลีนา
Move in!
<laughs>
แมว
Hey.
แมว
เฮ้ย
ฝั่งนี้เว้ย
ผิดด้านลูกผิดด้าน
เลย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 
ข้าม
อ่ะอีเล
อ้าวซุม
เข้ามาเถอะไปเถอะนี่แน่
Are you okay?
อ่ะอัมโอเค
ต่อยป๋าลีออน
Compared to Raccoon City, this is a walk in the park, right?
ลงมาเลย
ไม่รู้เตะกล่องก่อน
อืม
No, I was too young to understand what was happening back then.
อ่
Come on,
อ้า
า
get back.
ว
I think I can fix this. Sherry, get behind the wheel.
โอ้โอ้โอ้
จัดไป
ข้างนอกมันโครมครามกันมากเลย
on it แหวนไปเลยนะมึง
เออ เป็นสกอยมาแล้วคราวนี้เป็นเด็กแว้นบ้าง
โอ้โหเต็มกำบาล
โอเค fix it
Roger!
เฮ้ยหลบนะเว้ย
หลบแล้วหลบแล้วชนออกมาเลยชนออกมาชนออกมาเลย
รถไปแล้ว
หลบนะหลบนะ
แนะนำไม่ชนออกมาเลย
ชนไงวะ
อันไงเต็ม
ว้าว
ออฟไซด์
มึงแหวนไม่โดนเหรอ
กูขับรถไม่เป็นเฮ้ยมึงอย่ามาทางนี้กลัว
ดูด
How is he still standing?
เพราะมันขับไม่โด น
Don't get me started!
ก็มันไม่ โดนนะสิ
Maybe the four of us can stop him once and for all!
มันเปลี่ยนมือแล้ว
มันเป็นบาเลต ทุกคนยังอยู่นะ
ยังอยู่ยัง อยู่
Carries around a spare?
อยู่
ลาลาลา
ระเบิด
อืม
ยิงกับมันก่อน
อืม
มองไม่เห็นมันเป็นควันเออ
Like I said, indestructible.
อืมเต็มกระบาลหายไปเลย
มันต้องฆ่าได้สิ
มันวาร์ปหายไปเลย
โอ้เยส ฮัลโหล ตุ่ม
และแฮนเล็บเดอะเกมเลยทีเดียว
โอเค
ดีจอยนี่พาร์ทเนอร์หมด
ไล่ไล่ออกเลย
บทมึงหมดแล้วออกไป
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเค
เออมันก็หมดแล้วนี่หว่ามันก็มีแค่นี้
ใช่ Rejoin partner
โอเคแล้วเราควรจะทำไงต่อ
แต่
ทำไงต่อ เราคงเล่นต่อไปเลย
อ่าไม่คือของเราเล่น part นี้จบไปแล้วไง
อ่า
อ๋อ
เชอรี่เล่นจบแล้ว งั้นเราออกเลยแล้วกันเนาะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
โอเคโอเค
โอเค
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมแวนด้วยกัน
ลงไว้
<laughs>
แต่คงจะมีอีก
เราจะไปควนหลวง
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งรู้สึกของลีออน
หรอ
เออ
ถ้ามีก็คงมีเอดา
กัน อ่าฮะ
ซึ่งเอดาเรายังเล่นไม่ยังเล่นไม่ถึงไหนเลย ไม่ได้เล่นเลยเลย
อืม
อืม
จงไปซื้อ ดี แอล ซี มา
เดี๋ยว ตัง ล่ะตังล่ะ
โอเค คิโยะไปกันต่อเลย
โอเคงั้นวางคอนี้เนาะ
Hunnigan?
เออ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 คุณวางได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเราสับจอไปไม่ได้
ได้ได้
In a minute ago, but you weren't picking me up.
Thank you โอเคขอบคุณไวโอเลต้าและ
โอเคแล้วเจอกัน
ซิลด้วยครับ
Building Agent Birkin mentioned isn't far off.
ค่ะ
บายบาย
Just stick to your current route, okay?
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเราก็กลับมากันอีกครั้งนะครับ
กลับมาเล่นคู่กันอีกครั้ง
แง่แง่จริงๆบทสี่คนก็น่าสนใจดีออกนะ ชอบอะชอบระบบที่มันมีแบบสี่คนขนาดนี้